วันนี้จะพาทำพิซซ่าแบบไม่ต้องใช้เตาอบกันนะครับ โดยเราจะใช้เพียงกระทะสองใบในการทำพิซซ่ากันนะครับ จะน่าสนใจแค่ไหนไปรับชมกันนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะครับ เตาถ่าน ถุงถ่าน ตะแกรงเหล็กที่คีบถ่าน เชื้อเพลิง ไฟแช็ก ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ นำตะแกรงเหล็กมาวางไว้ตรงเตาถ่าน แล้วนำตัวถ่านมาโรยแบบนี้นะครับ นำเชื้อเพลิงที่เป็นใบไม้แห้งมาวางไว้ตรงนี้ แล้วก็ตามด้วยถ่านอีกทีหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็จุดเชื้อเพลิงได้เลยนะครับ พยายามประคับประคองเชื้อเพลิงไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเชื้อเพลิงของเราไหม้จนหมดแล้ว ก็ค่อยๆเติมเชื้อเพลิงเพิ่มนะครับ หญ้าแห้งกับใบไม้แห้งเป็นเชื้อเพลิงที่ดีมากเลยนะครับ เพราะว่ามันสามารถติดไฟได้ง่ายครับ และเป็นเชื้อเพลิงที่สามารถหาได้ง่ายด้วยครับ พอเราทำให้เตาถ่านเราร้อนเราก็ไปทำแป้งกันต่อนะครับ แป้งที่ผมใช้เป็นแป้งถุงสีฟ้านะครับ เราจะนำแป้งมานวดแบบนี้นะครับ เราจะนวดแป้งจนกว่ามันจะนิ่มแล้วก็ละเอียดนะครับ เราจะนวดแป้งจนกว่าเราจะพอใจนะครับผม ถือว่าเป็นการออกกำลังกายมือไปด้วยนะครับ หลังจากนวดแป้งเสร็จแล้วก็นำแป้งมาหมุนบนมือติ้วๆแบบนี้นะครับผม ซึ่งเราจะทำพิซซ่าหน้าฮาวาเอียนนะครับ วัตถุดิบที่สำคัญอีกอย่างนั้นก็คือสับปะรดกระป๋องครับ หรือสามารถใช้เป็นสับปะรดสดก็ได้นะครับ แล้วก็แฮมหมูครับ ผมแนะนำให้โรยแป้งไปด้วยนะครับ เวลานำพิซซ่าออกมันช่วยให้ออกได้ง่ายขึ้นครับ ตามด้วยซอสมะเขือเทศครับ แล้วค่อยๆบรรเลงใส่แฮมกับสับปะรดได้เลยนะครับ แต่งหน้าตามที่เราชอบได้เลยครับ แล้วก็อย่าลืมใส่ชีสนะครับ เพราะว่าความอร่อยมันอยู่ที่ชีสนั่นเอง ว้าพิซซ่าของเรามาที่เตาถ่านที่เราเตรียมกันนะครับนำกระทะทั้งสองใบมาประกบเข้าด้วยกัน แล้วนำถ่านวางไว้ด้านบนกระทะนะครับ วิธีนี้ราวกับว่ากระทะทั้งสองใบ มันจะทำหน้าที่เป็นเตาอบให้พิซซ่าของเรานะครับ แถมมีกลิ่นหอมของถ่านด้วยนะครับ แล้วเพื่อนๆต้องคอยดูอุณหภูมิไม่ให้มันสูงเกินไปนะครับ ทิ้งพิซซ่าไว้สักพักหนึ่งนะครับ เจ็ดนาทีผ่านไป ตอนนี้พิซซ่าของเรากำลังเดือดปุดๆอยู่เลยครับ ดูจากซอสมะเขือเทศสังเกตได้อย่างกับลาวานะแต่ว่าอร่อย สิบห้า นาทีผ่านไปไวเหมือนโกหก มีเสียงด้วย ก็ยังเหมือนลาวาอยู่นะครับ ลาวาชีสกับซอสมะเขือเทศทำให้น้ำลายไหลเลยครับ เดือดปุดๆปัดๆ และกลิ่นหอมมากๆเลยนะครับท่านผู้ชม twenty-two minutes after พิซซ่าของผมอาจจะไม่ค่อยกลมสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเป็นพิซซ่าโฮมเมดนะครับ แต่ว่ามันอร่อยมากๆเลยนะครับ อร่อยจนอยากจะทำกินทุกวันเลยครับ โอเคครับ เรามาตัดพิซซ่ากันเลยนะครับ ใครดูตอนกลางคืนน่าจะหิวแน่เลยครับ ผมที่ขณะกำลังตัดต่อวิดีโอยังหิวเลยครับ เราจะค่อยๆตัดพิซซ่าอย่างระมัดระวังละเมียดละไมให้มันได้เป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ แล้วเราจะละเมียดระวังในการยิ้มนะครับ รสชาติพิซซ่าโฮมเมดที่ผมทำในครั้งนี้ ผมสามารถถ่ายทอดความรู้สึกในการทาน รีวิวให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านประมาณว่า ว้าว อร่อยมากๆเลยนะครับ ทั้งตัวพิซซ่าสับปะรดแฮมและชีสมันช่างเข้ากันที่จริงๆ แม้กระทั่งมีกลิ่นอายของถ่านด้วยนะครับทำให้มันมีรสชาติที่กลมกล่อม กลิ่นหอม และน่าทานมากๆเลยครับ อย่างไรก็ตามก็ขอบคุณที่ทุกท่านเข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ และขอให้ทุกท่านอร่อยกับพิซซ่าที่ท่านทำนะครับผม ขอบคุณครับ